โอ้ยไอ้อะไรอะของจากสวนเรานี่มีประสิทธิภาพทุกอันนะจ๊ะเพราะอะไรเพราะว่าปลูกด้วยความกลัว <coughs> ฮัลโหลสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะวันนี้ฉันมาอยู่ในเกม Pumpkin Panic นะมันเป็นเกมที่แบบเออเพื่อนบอกว่ามันอยู่ในกระแสนะฉันไม่รู้ว่ากระแสไหนกระแสลมใต้หรอทำไมฉันถึงแบบไม่รู้เรื่องเลยนะจ๊ะเห็นเขาบอกว่ามันเป็นเกมทำฟาร์มนะแล้วก็เกมที่สามารถเล่นได้ในคอมแล้วก็ในมือถือด้วยมาลองเลยก็แค่เกมทำฟาร์มปะแกแต่เออเกมนี้เกมฟรีนะถ้าเกิดว่าใครจะเล่นก็ ไปหาดูกันได้ ทำไมเธอถึงยังอยู่ในเตียงล่ะเธอต้องตื่นไปทำฟาร์มของเธอเร็ว อ่ะอ่ะตื่นก็ตื่นวะ อุ้ย ตื่นสักทีเลิกเสียเวลาได้แล้วนะวันนี้ต้องทำฟาร์มกันเอาเม็ดนี้ไปเม็ดเยอะ เก็บเม็ดพวกนี้ไป อีดอกใครปล่อยกาเข้าบ้านกูเนี่ย เฮ้ยเกมภาพเหมือนอันนี้เลยอะแก Don't Starve Together อะก็จะเป็นเกมแบบแบลแบลคือเออ นี่อยู่นี่เธอสามารถปลูกเม็ดได้ตรงนี้เลยโอเคเอากดปุ่มนี้โอเค แล้วก็รดต้นไม้อ่าอ่ะแล้วแล้วไงต่ออ่ะมีแค่เนี้ยอุ้ย อุ้ยแก ฉันไม่ชอบบ่อน้ำเลยอะ <laughs> ตอนเด็กดูเรือลิงเยอะด้วยอะ ถ้าเกิดเธอต้องการ refill น้ำโอ้โหรู้แล้วจ้าโอเคขอบคุณที่พูดบอกตอนนี้นะอืมขอบคุณมากเลยนะ สัตว์แกเกมมันก็ดูไม่มีอะไรแล้วเลยดิ มีแค่นี้เหรอแล้วมีมีแบบไปจีบคนแบบใน Don't Starve ป่ะเนี่ยดูสิ อะไรอะป้าย ห้ามให้อาหารสัตว์อ๋อโอเค
จีบคนเหมือนเดอะตอนสตาร์ก็เหี้ยละ
เออใช่ Don't Starve ดิ Stardew Valley เออ งง อะไร if you want to upgrade your tool สามารถอ๋อถ้าเกิดอยากอัปเกรดของอัปเกรดในบ้านได้อ๋อโอเค get ละ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วมันขายให้เลยเหรอ เออลดเนาะกูไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไปใส่เครื่องขายเหมือน Stardew เอาน้ำหมดอดล้างตูด มีแค่นี้เนาะเกมอะ ไม่มีอะไรแล้วหรออีกาก็นั่งสลอนตัวเนี้ย ถ้า you can also use your lantern กด Y อะไรฉันฉันต้องฉันต้องมาทำฟาร์มตอนกลางคืนด้วยเหรออุ้ย แม่น้ำอันนี้อะไรต้องซ่อมใช้กิ่งไม้ใช้อันนี้โอเคมีเรือด้วยจะไปไหนอะ แสดงว่าเราไปไปเมืองอื่นได้ใช่ไหมเหมือนแบบเหมือนเหมือน Stardew อะไรอย่างงี้ปะ เสียงอะไรอะ ไปไปยูชุด กูกูกูไม่รู้แล้วกูไม่รู้เรื่องแล้วกูขึ้นเตียงนอนได้ไหมแกแกซ่อนใต้เตียงได้ปะ เอากด B to spin เอาซ่อนยังไงอะ ซ่อนบนหลังคาไหม อ้าวนี่เหรออะไรก็ไม่รู้ละกู งั้นกู อัปเดตของแม่งเลย อะไรวะ เสียงอะไรอะแกเสียงไวโอลินที่ไหนไม่รู้อะ อะไร เอ้า อยู่ดีก็มีเสียงไซเรนอะไรไม่รู้ฉัน ไม่ ออกแม่งเลย อะไรก็ไม่รู้อะเสียงมันมาทำให้เราตกใจเล่นเดี๋ยวทุกคนมันก็ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ เอาแล้วกากูล่ะ มันทิ้งกูแล้ว อีหาลากกาเลี้ยงไม่เชื่องอ๋อโอเคแล้วเราได้กิ่งไม้แล้วอันนึงเราต้องหาเก้าอันเนาะ อ่าปลูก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 เม็ดปลูกเม็ด แกแล้วเราคือเราจะหากิ่งไม้มาจากไหนอ่ะคือเราต้องรอให้อีกามาไปอย่างนี้เรื่อยๆเหรอ มันไม่มีการแบบตัดตัดต้นไม้อะไรอย่างนี้เหรอ อันนี้คืออะไรเออช่างสงสัยอันนี้มาแล้วอันนี้คืออะไร เธอคืออะไร อ๋อขายพวกกิ่งไม้ได้แต่เรายังไม่ขายดีกว่าเพราะเราต้องสร้างเราเราต้องซ่อมของอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ป้ายอะไรป้าย ป้ายห้ามกวางอะไรไม่เข้าใจ ทำไมมันมีเสียงเหมือนเสียงคนเคาะอะไรอยู่ข้างๆหูตลอดเวลาเลยปะรำคาญแล้วนะ เธอเป็นใคร จับฉันมาทำไม อุ้ยตกใจอีกาสัตว์ ขอบคุณนะกา <laughs> อีสัตว์ขลาไม่ต้อง อะไรอะเสียงเอ้ยเสียงนี้ไปแล้วอะกูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กูเข้าบ้านละ เสียงอะไรกันแน่วะรำคาญอะ มันคืออะไร ฉันซ่อนอะไรอยู่อุ้ย อีวับนั่นมึงนี่อีวับทำอะไรตรงเนี้ย
มึง
เอ้าอีดอก
เหมือนมึงเลยอ่ะ
เจ้าของเกม <laughs> เจ้าของ
หัวล้านๆแบบเนี้ยเหมือนมึงเลย
เจ้าของเกมเอาอีดอกเข้าเกมก็ไม่ไม่บอกกันโอเคกูเข้าใจแล้วว่ากูหนีอะไรอีดอก อ๋อ แล้วมันมันมันมาจากไหนอะเสียงโอเคอัพอัปเกรดของกันดีกว่า อ่ะเราต้องเราต้องได้เงินเยอะ รวยรวย แค่ตอนคือตอนมืดมันต้องมันต้องน่ากลัวมากแน่ๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มมืดเหรอ กูแค่พูดเล่นเฉยๆมึงเอาจริงเอาจังทำไมอะ แกแล้วคือมันเอ้ยกิ่งไม้นี่มาอุ้ยนี่อะไรอ่ะโปสเตอร์อะไรอันเนี้ย Follow my song ตามเสียงมาสิแม่สอนว่าอย่าอย่าตามเสียงอะไรตอนกลางคืน ฉันไม่โง่หรอกนะ โอ้ยมันมืดแล้วอ่ะถ้ามืดแล้วทำไมอ่ะเรา เปิดไฟใช่อ๋อเปิดไฟได้ใช่จำได้ละ โหเสียงเพลงเสียงเกมอุบาทมาก โอเคเกมมันมันมันจะเผยท่าแท้มันแล้วใช่ไหมแก มึง กูไม่โอเค มึงมันมันจะมันจะผูจำ เสียงอะไร มันจะทำแบบไฟไฟดีปะเนี่ย มึงกูไม่อยากเล่นแล้ว อะไรอ่ะ มึงมันจะมีตัวอะไรปะเนี่ย มันเหมือนโดนสตาร์นะถ้าเกิดเราอยู่ความมืดนานๆอะไรอย่างงี้แล้วเราจะแบบจะโดนแบบโดนผีความมืดอะไรอย่างเงี้ยหรอ อุ้ยอุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงมาจากด้านขวา อุ้ยอุ้ย
Hello.
อะไร ขอบคุณนะ ตัวตัวตลกเหรอไม่ชอบไม่ชอบตัวตลกอ่ะ อีสัตว์ มึงกูไม่โอเคกูไม่อยากเล่นแล้วกูไม่ชอบตัวตลกมันจะมีผีตัวตลกอะไรไม่ไม่เห็นมีใครบอกกูไม่มีผีตัวตลกอีสัตว์ มึงแล้วกูทำไงอ่ะขอบคุณมันให้ลูกโป่งแดงกูมามันมันจะจอจี้มันจะมันจะทำผีอีใส่กูปะเนี่ย จอจี้ มึง โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ ส้นตีน
เหี้ยอะไร
ส้นตีนกูนี่ไอ้สัส กูเติมน้ำเลย มึง มึงต้อนรับกูดีมากเลยเกมเหี้ย โอ้ยเสียงอีกแล้ว ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้โอ้ยเอาไปเอาอะไรอะไรต้องการลูกโป่งเอาไป อะไรของมึงเนี่ย อะไรอ่ะ แล้วเขาร้องไห้ด้วยแกเขาเป็นไร ไม่ใช่ตลกแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ตลกค่ะ มึงเรากูแล้วบ่อน้ำกูใช้ได้ยังเนี่ย
มึงก็ลองใช้ดูดิมันอาจจะโผล่ขึ้นมาอีกรอบก็ได้
อีสัตว์ทุเรศนะ มึงหยุดนะมึงอย่านะมึงอย่านะ กูต้องใช้น้ำไปละ อีเหี้ย ว้ายเสียงมาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้ว มันมาตอนคืนได้เหรออีเนี่ย เกมเหี้ยอะไรเนี่ยอู้อุ้ยใครเคาะประตู กูระหว่างที่อยู่ในบ้านกูก็อัปเกรดของแม่งเลย เอ่ออัปเกรด speed การเดินแล้วกัน ก็ตะ go fast โอ้ยมันเดินโอ้ยมันเดินผ่านหน้าบ้านนี่ใช่ไหมเสียงมันเดินผ่านหน้าบ้าน กุญแจนี่คือเอาไปปลดล็อกแหละอันนี้ใช่ไหมแปลงผัก เร็วๆรีบไปดิ โอเคไปละ โอ้ไม่ชอบเสียงแสงไซเรนมึงเลยน่ากลัวใช่ไหม น่ารำคาญด้วย เราเราเราต้องเพิ่มอันนี้ ไม่ใช่อันนี้เนาะ แกเสียงอะไรอะ แกเสียงใครคำรามอะ ฉันไม่ชอบฉันไม่โอเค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  แล้วแปลงผักที่ไหนโอเคเช้าแล้ว อ๋อแปลงไปแปลงด้านซ้าย โอ้ยใจกูจะวายแล้วกูต้องอยู่ที่นี่นานแค่ไหนเนี่ยมันมันเกมนี้มันมันจบยังไงอ่ะคือเราเล่นไปเรื่อยๆหรอ นี่ อัปเกรดของ อัพอะไรดีอ่ะอยากอัพไฟจังเลยเพราะว่าตอนคืนมันมืดๆเดี๋ยวเราอัพไฟดีกว่า Motor Motor piece นี่คืออะไร maybe it's useful for something you can already carry to มัน โหของพันหนึ่งเหรอแพงชิบหายเลยอ่ะ โอ้ยตัวโอ้ยสวัสดีกวาง ตัวเหี้ยอะไรวะ สวัสดีจ้า
อาจารย์ตัวเอง
ว้ายเหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck อะไรเดโมกอร์กอนเหรอ
ไป
มึง What the fuck อะไรอะตัว อ๋อ นี่คือ นี่คือเกมบอกว่าแบบ โอเค เกม เกมบอกว่า นี่ไง อีดอกป้าย ป้ายขีดข้าวกวางกูเข้าใจแล้ว ขอบคุณที่แจ้งขอบคุณที่บอกกูนะ แต่กูก็ไม่คิดมันจะขนาดนี้ โอ้ยมิวกู กูไม่ไว้ใจมึงแล้ว อีสัตว์ มันฆ่ามันได้ไหมอ่ะ อีดอกแบมบี้เฮียแบบอีแบมบี้ นี่คือแบมบี้ที่แบบ ใจแตก เพราะว่าแม่โดนแม่โดนปืนยิงตายอีดอก นี่คือแบมบี้ โอ้ยอีสัตว์กวาง
มันจะแดกหัวมึง
ฉันไม่ชอบอีกวางเหลียวหลังนี่เลยอ่ะ อีแบมบี้ แกฉันไม่ชอบชอบเสียงคนเคาะเคาะที่แบบที่หูซ้ายฉันชิบหายเลย รำคาญอ่ะมึงเป็นใครฮะ ใครมันมาเคาะประตูกูล่ะ แม่กูเหรอ
อาจจะใช่นะมึงลองออกไปดูดิ
มึง แม่กูทำต้มไก่อยู่ กูรอกินแล้วเนี่ย
สัตว์
ตอนกลางคืนอีแบมบี้มันจะเดินตามกูปะเนี่ย ถ้ามันอย่างนั้นคือกูจะมองมันไม่เห็นเลยนะ
ก็ตาม
กูกูก็ตายเลยเนาะ โอ้ยโห ถ้าแบมบี้มันมาเดินขัดกูนี่คือกูตายหาแน่นอนกูกูไม่ยุ่งดีกว่า กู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 ไม่ทำอะไรตรงนี้ดีกว่า มึง กูไม่ชอบไม่โอเค ไม่โอเค อีแบมว้าย กูไม่เห็นมันนะกูไม่เห็นมันมันโผล่ตรงนั้นได้ยังไงวะ ขายขายขายหมดเลย กูไม่รู้ว่าทำขยะได้ปะพวกเนี้ย อีแบมบี้มันคลอง มันคลองปูแปลงปลูกผักฉันไปแล้ว โอเค โอเคมันอยู่นอกมาแล้ว กูอ่ะ อุ้ยไม่ได้ดิตรงเนี้ย ถ้าแบมบี้มาทำไงอะ ปลูกอันนี้คืออันนี้คืออ๋อตกปลาตกปลาไงวะ กูต้องดีดูดีๆ มันมาแล้วเร็วๆ อะไรทำยังไง มึง มึงอยู่เดี๋ยวนี้อีแบมบี้ กูช่างแม่งแล้วกูไม่เอากูยังไม่อยากตายช่างแม่งละปลาเปลือเลยไม่สนใจละ เอ้ยเอ้ยแต่ก็ดีเหมือนกันเราจะได้ล่อมันออกมาจะได้ไปเก็บของในในในแปลน โอ้โอ้มันมาอีกแล้ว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 อีบ้ามาอีกแล้วอีบ้ามาอีกแล้ว หรือว่าอยู่ในบ้านกูว่าอัพของแม่งเลย
มึงไม่ใช่กู
อ่าโอเคไม่ใช่หรอโอเค
มันคือมึงอ่ะหัวล้านๆแบบนั้นน่ะเกรียนๆขาวๆเลยเนี่ย
กูงงมากกูมีผมกูผมเยอะด้วย มีนมมีผม ไปยัง มันยังไม่ใช่เสียงแอดไปเลยอะ รีบไปดิ แล้วถ้าแบมบี้มามาเดินตันหน้าบ้านกูทำยังไง นั่นไง เร็วแบมบี้ มาเร็ว เออ โอ้ย อุบาทชิบหายเลยมึงเนี่ย ว้าย มันไปยังอ่ะ มันไปยังอ่ะ โอเคสงบสติแล้วมึงอารมณ์น้ำงะอีสัตว์ โอเคสงบสติอารมณ์น้ำงะอยู่กับกูนะอยู่อยู่ใครอยู่อยู่มันมานะมึงอ่ะเหี้ยมึงเมื่อกี้เกือบเกือบตายแล้วอะ กูเลิกเลยนะกูเลิกเลยเลยอะกูกูกูไม่เล่นเกมนี้ด้วยพอ มันเริ่มมืดแล้วอ่ะ อีแบมบี้อ่ะไม่โอเคโอ้ยกล้ากล้าอะไร อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไง
เล่นอะไร
เลยเป็นเกมปลูกผักน่ารักใสๆแก
อ๋ออย่างนี้เห็นอยู่
โอ้ยมันมืดแล้วอ่ะอีแบมบี้มึงอย่ามาอยู่ใกล้กู อัปเกรด lantern จ้ะเพราะว่ากูกลัวความมืดแล้วตอนนี้ เอาไงอะฮะต้องออกกูออกไปสู้กับแบมบี้ยังไงอะ อ๋อนี่ไงตรงนี้มีไฟเราน่าจะเล่นแถวแถวนี้ได้เนาะแบบ แถวแถวที่มีไฟเนี่ย
เอาไม้ไปแย่มันดูมันอาจจะตาบอด
อุ้ยเสียงอะไร
อืม
โอ้ยเสียงมาโอ้ย อีตัวตลก ด้านขวา เอาเอาไปมาเอามาเอามาเอามา มึงอยู่กูมึงอยู่กูกูนานกว่านี้ไม่ได้เหรออีตัวตลกกูรู้สึกว่ามึงมึงเป็นเพื่อนมึงเป็นเพื่อนคนเดียวของของกูในในแบบเฮียเนี่ย มึงแบมบี้มันอยู่ไหนอะ แกฉันไม่รู้แบมบี้มันอยู่ไหนฉันไม่อยากเดินไปไหนแล้ว วายกูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้ว ซื้อแปลนเพิ่มแม่งเลย เกมนี้มันตั้งใจจะฆ่าฉันจริงๆนะแกแบบ โอ้ยเงินหมดแล้วแล้วฉันไม่มี อีแบมบี้แปลงร่างดิแปลงร่างเลยแปลงร่างเลย แปลงร่างเลย เอ้าทำไมแบมบี้แปลงร่างวะ แบมบี้มานี่เร็วมันไม่มา
มิโซ แมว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 
เมียว เมียวเมียวเมียว
มิโซ
มาเอามาเอาลูกโป่งมึงเอาลูกโป่งมึง เอาไปเอาไปเอาไป อยู่กูนานๆไม่ได้หรอมึงอ่ะ
หาตังค์ซื้อไฟก่อนเนาะตอนเนี้ย
ใช่ โอ้ยไม่มีเงินแล้วตอนนี้เราน่าจะต้องอยู่ในบ้านทุกคน ไม่ โอเคโอ้โอ้เสียงอะไร แบมบี้เอ้ยนี่ไงแบมบี้มาแปลงร่างเลยแปลงร่างเลยแปลงร่างเลย แปลงร่างดิแปลงร่างดิ แปลงร่างดิมึงเป็นอะไรอ่ะสำรวมใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นอะไรเอ่ยไปเข้าเข้าวางมาสิท่า
จอด
อะไร
เพราะว่าเทียนข้างหลังมันเพราะว่าเทียนข้างหลังมันแปลกๆมึงมันจะดับหมดแล้วนะ
เป็นกระเท ยอะ
เอาทำไม เพิ่มแผนที่เพิ่มยังไง
ออกนอกบ้าน
กูไปแล้วอีดอก
มึงหาตังค์ซื้อไฟก่อนไอ้เหี้ย ก่อนที่จะไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไงมีมีนี่นี่นี่ ซื้อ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 
อ๋อเทียนมันเหลือเดียว
โอ้ โอ้ยเกือบตายปะเนี่ยเปิดเปิดได้ปะเปิดได้เลิศเลิศเลิศโอเคมีทางเล่นมา มีทางเล่นมาขึ้นละ เช้าแล้วกูรอดไอ้เหี้ยตังค์เหลือแค่สี่โอ้ย ดีนะที่เกมนี้มันตกปลาทิ้งเอาไว้ได้ถ้าเกิดว่าเราต้องยืนตรงนั้นคือเราตายเดียวนะแก นี่ไง เออดีว่ะ เอามา โอ้ยแล้วแบบนี้มันดักทางกูอ่ะอีหอยหมา ว่าแต่อีปีอีอีอีปีศาจที่มันเดินสี่ขานะมันมันมาทางไหนวะ มึงมาจากทางไหนวะเพื่อนไอ้เพื่อนรักไอ้เพื่อนยาก โอ้ยมาเลยตอนนี้ขอเงินก่อน ไปเร็วไปเร็ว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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านโอ้ย อัพเลยดี speed ความเร็วแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าเดินช้าชิบหายเลย
I'm fast as fuck, boy.
โอ้ย อะไรของมึงใจกูจะวาย มันมันจะมีปีศาจอะไรมาอีกไหมเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันที่นี่มันโหดร้ายแบบว่าใครเอาฉันมาไปที่นี่เนี่ย คือเราเราเราต้องซื้อไอ้ของราคาหนึ่งพันใช่ไหมหรือว่าเราไม่ต้อง ของจากสวนเรานี่มีประสิทธิภาพทุกอันนะจ๊ะเพราะอะไรเพราะว่าปลูกด้วยความกลัวไอ้เหี้ยคนอื่นเขาปลูกด้วยความรักกูปลูกด้วยความกลัวจ้าฉันว่าเราอ่ะต้องต้องต้องซื้อกุญแจเพราะอะไรปะเพื่อที่จะสร้างทางเล่นเว้ย เกมเนี้ยมัน เราต้องซื้อตัวนี้เพื่อสร้างทางเล่นเยอะๆเออเงินอัพ max max ไปเลยแล้ว ว่าแต่ปลูกตรงไหนวะ อันนี้ปะ เออใช่เลิศ นี่ บัมบี้มาอีกแล้วกูรำคาญมึงอ่ะ ไปไหนก็ไป เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อเดี๋ยวเราจะซื้อซื้อแป้นสุดท้ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากอยากมีทางเล่น โอ๊ย แบมบี้มันดักทางกู เข้าบ้านเร็ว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 โอเครอละรอละโอ้ย ซื้อมาเลย สร้างความเร็วในการเดินหน่อยไม่ไหวละ อ๋อแล้วไฟในบ้านอ๋อไฟในบ้านมันจะดับไม่ใช่หรอมันจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ก่อนเพราะอะไรวะเพราะว่าเราจะมาเปิด เอาแก ทำไมฉันทำไมฉันได้ยินเสียงอีผีตอนนั้นวะทั้งที่ว่าว้าย คืออะไรอ่ะ ฉันฉันฉันต้องซ่อนปะเนี่ย คืออย่างแต่มัน มันอยู่ข้างนอกนะ แล้วอีผีตอนนั้นมันเข้ามาในบ้านเราได้ยังไงวะในเมื่อมันก็มีรั้วอยู่นะเออ หน้าหน้าหน้าพี่สบายไหมทุกคน โอ้ยตกใจมึงก็อยู่ใกล้เกิน มึงก็อยู่ซะใกล้เกินนะมึงอะ ถ้าเราไม่เอาตุ๊กตาถ้าเราไม่เอาของอีตัวตลกไปยังเป็นยังไงวะ ผีไม่รับผีไม่รับไม่รับไม่รับ โอเคระหว่างนี้เราก็ซื้อ เพิ่ม speed การวิ่งไม่อะไรอีกแล้วเติมน้ำมาเร็วเพิ่มเติมเพิ่มวันนี้ แล้วรสชาติไหนกูจะได้ซื้อมาซื้อเฟือง ไปเร็ว ไปดิ เร็วๆ เอาไปเอาไปเอาไปไป กูเกือบตายหาแต่หงแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย มึงก็มาซะแบบ ตอนจังหวะเดียวกันเวอร์ เช้าแล้ว เช้าที่สดใส ฉันว่าเราเราต้องเริ่มซื้อมาเริ่มซื้อเฟืองแล้วแล้วนะ เอามาปลา โหตัวใหญ่เบ้อเลยวิ่งเงินพันหนึ่งแล้วนี่ไงจะได้ซื้อแล้วนี่คืออะไร อ๋อนี่ไงสี่อัน อีแบมบี้อีแบมบี้อีแบมบี้อีสัอีสัอีสัอีเหี้ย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  มึงนะมึงนะ มึงนี่มัน ตัวต้นเรื่อง โอ้โหอุ้ยทำไมต้นทำไมทำไมแครอทดีจังเลยอ่ะมันไม่มันไม่หมดเลยนะ ต้องต้องซื้อแครอทเยอะละ มีเงินนี่ไม่ดีจริงๆ โอ้โห อะไร เอาปลาอะไรอ่ะ
อะไรเมื่อกี้มันซูมอะไร
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่เมื่อกี้มันซูมอะไร
มันคืออะไรปลา อีสัตว์ อีปลานั่นคืออะไรอ่ะทำไมกูจับปลามามันเสือกร้องเพลงได้ตลกละ ว้ายอีแบมบี้อีแบมบี้อีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย อีห่าลาก มึงตะกี้ทำไม อีแบมบี้อ่ะอีดอกทอง เฮ้อ กูหลายทีนะมึงอ่ะ เร็ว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 รีบมา อีปลาเชี่ยเนี่ยตัวดี ทำไมอีกามันไม่อยู่กับกูแล้วอ่ะ กูคิดถึงมัน อย่าเชื่อว่ากูจะคิดถึงกา อ่ะเข้าเลยก็ได้อ่ะ เอ่อเติมนี้ก่อน แล้วก็อัพ อัพความหยุด อีแบมบี้แปลงร่างเลยแปลงร่างเลยแปลงร่างเลยมึงอะ โอเคโอเค แล้วโอเคแปลงแบมบี้แปลงร่างคือฉันสบายใจละแล้วมันไปได้ยังเนี่ย ยัง แพ้ <laughs> ตลก ไปเร็ว ไปเนาะ เอาต้องมาใส่ยานอีกเจริญพรอีก โอ้
ไงมึงแบบบี้นะ
โอ้ยกูอยู่ไม่ได้เพราะว่าแบมบี้มันมา อีห่าลากเอ้ย กูสาบานว่ากูเล่นเกมนี้จบกูกูจะไม่สงสารกวางอีกตลอดชีวิต มันก็ทำไม่ได้อ่ะ
กูไม่ทันอ่ะกูต้องให้มันอยู่ตรงฟาร์ม
ไม่ทันใช่ต้องต้องรอให้มันมาอยู่ไกลๆก่อน ตอนนี้ฉันตอนนี้เราก็เก็บเราก็เก็บเงิน แบมเบ้โนโยไหนลูก น้ำหมดอีก โอเคโอเคอยู่ไกลเลยไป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  เร็ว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  ต้องใช้ตั้งสี่อันเลยอ่ะแก ระเบิดหมดเฮียกูงงมากทำทำเพื่ออะไร บอกที่เหอะว่าขี่เรือจบแล้วจบแล้วคือเราออกจากที่นี่แล้วคือเรารอดเลยนะเพราะว่าฉันไม่อยากจะมา
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้แบมบี้มันอาจจะว่ายน้ำตามมึงมาก็ได้
<laughs> สัตว์ กวางมันว่ายน้ำได้เนาะอย่าลืมทุกคน ฉันอีตัวตลกเนี่ยอีดอก มึงมาอยู่เป็นเพื่อนกูเลยไม่ได้เหรอ กูก็เหงาเลยนะมึงอีสัตว์ ฉันว่าฉันซื้อซื้อนี้ได้เว้ย โอ้ยผีมาพอดีเลยรถ
จะไปใส่ยังไง การใส่ตอนก็คือเหมือนการฆ่าตัวตาย
แต่มันมันก็ไม่แย่ปะ เออแปลงร่างแปลงร่างเลยแปลงร่างเลยแปลงร่างเลยแปลงร่างดิ เอา อีแบมบี้ ถ้ามึงอยู่อย่างนี้กู ชิบหายนะเว้ย อีสัตว์กูต้องต้องต้องกระตุกหนวดมัน เออ อีสัตว์เอ้ย อัพ speed การวิ่งมันดีกว่า เร็วๆไฟจะหมดแล้ว เราเราเรายังไปใส่แบบเฟืองไม่ได้เราเราต้องรอตัวตัวตลก อะไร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  ด้านซ้ายปะ ขวา ไอ้เหี้ย เอามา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  เติมเติมไฟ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 ลืมเติมไฟ เอาไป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  เราจะซื้อของเพิ่ม ซื้ออะไรดีวะ
เช้าเลย
อีแมมบี้ไม่อยู่อย่างนี้ไม่แปลกๆนะ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
นี่ แบมบี้อยู่ไหนแล้ว
มึงอีแมมบี้มึงไม่ต้องตอนนี้ไม่ต้องโผล่ตอนนี้ก็ได้กูเกรงใจว่ะ นั่งไงมันมาแล้วนั่งไงมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
กูจะไปแล้วไปเลยไปไป ไปไปไหนอ่ะโห อะไรชะลอเหรออย่าอย่าบอกนะว่ามีแบบมีด่านต่อไปอ่ะโอ้ยอีกาสวัสดีเพื่อน อ้าวรอดแล้ว ไม่เงินก็ต้องเก้าพัน เหงื่อหันแตกอ่ะ แล้วไงต่ออ่ะแก ไงต่อวะไงต่อวะมึง อ้าว แค่เนี้ย โอโดเกมมันก็ง่ายๆว่ะไม่เห็นน่ากลัวเลยเกมมันเป็นเกมทำฟาร์มใสๆอ่ะเนาะเกมทำฟาร์มใสๆนะทุกคน เออ มันก็น่ากลัวดีนะแกแต่ดีดีที่มันไม่ไม่ค่อยจะที่ดีที่เขาเอาเอาความน่ากลัวแบบไม่ใช่ jump scare เพราะฉันเบื่อ jump scare แล้วคือ การน่ากลัวมันต้องสร้างจากบรรยากาศสร้างจากอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้นะก็เดี๋ยวฉันจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วกันเนาะมันโหลดได้ทั้งในในคอมพิวเตอร์เลยแล้วก็ใน Android ไม่มั่นใจว่ามันมีใน iOS หรือเปล่านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะเกมนี้ก็สนุกดีอืมไปละบ๊ายบาย